สวัสดีครับก็กลับมาพบกับวิดีโอนะครับที่จะมาแนะนำทิปและก็เทคนิคการใช้งานคอมพิวเตอร์ในชีวิตประจำวันกันนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็จะได้นำเอาวิดีโอสั้นๆนะครับเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์มาฝากท่านเป็นประจำสำหรับวันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีการผสานเซลล์นะครับใน EXCEL สองพันยี่สิบเอ็ด ทำยังไงนะครับเผื่อบางท่านอาจจะมีความจำเป็นที่จะต้อง ผสานเซลล์นะครับ วิธีการก็ง่ายๆนะครับนะ ก่อนอื่นก็ให้ท่านคลิกเลือกนะครับนะคลิกเลือกเซลล์ที่เราต้องการจะผสานนะครับเช่นผมต้องการที่จะผสานสองเซลล์เนี้ยเข้าด้วยกันนะครับ ก็คลิกเมาส์แล้วก็กดเมาส์ค้างไว้นะครับทำการลากนะครับนะ ถ้าจะผสานสามเซลล์ก็ลากไปนะครับนะ จะผสานกี่เซลล์ก็ลากไปนะครับนะ ลากไปกดเมาส์ค้างไว้นะครับแล้วก็ลากไปนะครับ ทีนี้วิธีการผสานนะครับก็ให้คลิกปุ่มเมาส์ข้างขวานะครับ มันจะมีแถบจัดรูปแบบขึ้นมานะครับตรงนี้นะครับ ท่านคลิกตรงนี้เลยนะครับนะมันจะมีตัวประสานและจัดกึ่งกลางอยู่นะครับ คลิกตัวนี้นะครับนะ ก็ประสานได้แล้วนะครับ ทีนี้หากต้องการยกเลิกการประสานก็คลิกตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับนะมันก็จะยกเลิกไปนะครับ วิธีที่สองนะครับท่านอาจจะคลิกเมาส์ค้างนะครับเช่นผมต้องการที่จะประสาน ลักษณะนี้นะครับเอาพวกนี้รวมกันหมดนะครับ ก็มาคลิกตรงเมนูหน้าแรกตรงนี้นะครับมันจะมีประสานและจัดกึ่งกลางอยู่ตรงนี้นะครับ ท่านก็คลิกลงไปนะครับมันก็จะประสานให้นะครับ ปรากฏว่าถ้าประสานผิดก็ยกเลิกออกนะครับนะ ประสานใหม่ก็ได้นะครับนะหรือกด undo ก็ได้นะครับถ้าจะยกเลิกนะครับ นะอันนี้เป็นการประสานเซลล์ว่างๆนะครับนะเซลล์ว่างๆปกติมันก็จะไม่มีปัญหาอะไรนะครับถ้าถ้าประสานเซลล์ว่างๆนะครับนะ ลาก ลากแล้วก็ประสานได้เลยนะครับประสานได้เลย แต่หากเซลล์ที่มันมีข้อมูลอยู่แล้วนะครับเช่นตัวนี้นะครับ ผมต้องการที่จะประสานสองอันนี้นะครับเข้าด้วยกันนะครับ ท่านลองคลิกขวานะครับแล้วคลิก ประสานดูนะครับ ตัว Excel ก็จะแจ้งเตือนนะครับนะว่าเวลาประสานนะครับนะมันจะลบ ข้อมูล ข้อข้อความนะครับที่อยู่ตรงนี้ ทางขวามือออก แล้วก็จะให้เหลือ ข้อมูลนะครับเฉพาะเซลล์ที่มันอยู่ข้าง ข้างซ้ายนะครับนะ ก็จะถูกลบทิ้งมันก็จะบอกนะครับนะเสร็จแล้วท่านก็กดตกลงนะครับนะจะสังเกตว่ารอยละที่เป็นสี อีกสีหนึ่งนะครับก็หายไปนะครับหายไป นะเพราะนั้นก่อนประสานเซลล์นะครับท่านต้องดูด้วยนะครับนะต้องดูด้วยเช่นจะประสานตรงนี้นะครับนะ ลองประสานดูนะครับนะ มันก็จะถามเหมือนกันนะครับ ด้านบนก็จะเหลือไว้ด้านล่างลบออกนะครับ นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ถ้าผสานผิดก็ undo นะครับ สามารถ undo ได้นะครับ undo ก็คือยกเลิกกัน คำสั่งเมื่อกี้เนี่ยนะครับนะคำสั่งที่เราสั่งก่อนหน้านั้นนะครับ อันนี้ก็เป็นทิปมาฝากสำหรับวันนี้นะครับ ในเรื่องของการผสานเซลล์ ใน EXCEL สองพันยี่สิบเอ็ด ทำยังไงนะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็ เลือกเซลล์ที่ต้องการผสานนะครับ คลิกเมาส์ข้างขวากดปุ่มนี้นะครับ หรือคลิกปุ่มนี้ครั้งเดียวเลยนะครับ แล้วพบกันใหม่ครั้งหน้า อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่องเรานะครับ เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ แล้วก็ถ้าเห็นว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็โปรดกดแชร์เพื่อนๆได้เรียนรู้ไปด้วยกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ